คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กำลังถามผมเยอะเลยว่า เอ๊ะ ได้ข่าวว่าเดือนนี้จะมีเงินโอนเข้ามาให้เพิ่มเติมเหรอ คือเงินอะไร อ่ะ ฟังทางนี้ครับ เงินก้อนนี้เป็นเงินจากกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ เขาจะโอนมาให้ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เอาพูดตามภาษาชาวบ้านนะ ได้สิทธิบัตรคนจนเนี่ยนะคุณแม่ ก็จะได้เงินก้อนนี้ไปด้วยนะครับ ชื่อจริงๆของมันก็คือเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เขาจะให้ทั้งหมดนะครับ หก เดือน เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ก็คือตั้งแต่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เขาจะให้ในคราวเดียวนะครับ ก็คือมาให้ในเดือนนี้กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือ หกร้อย บาทนะครับ แต่ไม่ได้ได้เท่ากันทุกคน แยกตามนี้ครับ เขาจะจำแนกตามปีเกิดครับแม่ครับ อ่ะ ดูตาราง อ่ะ ตารางจะเป็นอย่างนี้ฮะ แยกตามปีเกิดนะครับ ตัวอาจจะเล็กไปนิดนึง ขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เผื่อคุณพ่อคุณแม่หลายคนสายตาไม่ดีแล้ว คนที่เกิดก่อน หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหก จะได้ หกร้อย บาท คนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหก ได้ ห้าร้อย บาทครับ คนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ก็จะได้ สี่ร้อย บาท คนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหก ก็จะได้ สามร้อย บาท คนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก ก็จะได้ สองร้อย บาท และคนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม จะได้ หนึ่งร้อย บาท หลานๆ อ่ะ แคปให้คุณพ่อคุณแม่ดู ส่วนจะได้เงินวันไหน คุณพ่อคุณแม่เอาหลานๆดูดีกว่า เพราะมันค่อนข้างสลับซับซ้อนมากนะครับ เอาที่แน่ๆเนี่ย เพราะว่ามันจะกำหนด อ่ะ กำหนดวันที่ยืนยันตัวตน อีกช่องนึงเนี่ย จะกำหนดวันที่ผูกพร้อมเพย์ คนที่ยืนยันตัวตนไปแล้ว ก็คือคนที่เคยได้เงินอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วอะนะ คุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่ผูกบัญชีก็คือมันเป็นเงินที่โอนเข้าในบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ได้ทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็จะกำหนดวันโอน อ่ะ แยกตามไปพูดง่ายๆนะ ดูสามบรรทัดแรกนะครับ เงินจะได้ก็คืออยู่ระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม และ สิบสี่ กันยายน ส่วนคนที่ไปยืนยันตัวตนและผูกพร้อมเพย์ช้าก็จะได้นี่ฮะ วันลดหลั่นกันลงมาตามกำหนดการโอนแบบนี้ครับ อ่ะ ทีนี้หลายคนก็จะถามว่า คนที่สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เป็นผู้พิการด้วย แล้วก็หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ได้สิทธิ์ของสวัสดิการแห่งรัฐด้วย ก็จะได้เงินก้อนนี้ไปด้วยนะครับ แต่ทีนี้หลายคนเนี่ยยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ อ่ะก็ไปผูกพร้อมเพย์บางคนผูกไปผูกไม่ได้เลยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือพิการเดินไม่ได้ก็ให้ติดต่อไปที่คลังจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับเพื่อที่จะมอบสิทธิ์ให้สามารถโอนเงินให้กับบุคคลใกล้ชิดได้ทีนี้เนี่ยลองติดต่อไปที่คลังจังหวัดแต่ละจังหวัดนะหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับเขาจะเป็นคนอธิบายข้อกำหนดตรงนี้ให้เองนะครับอ้าว ชัดเจนนะคุณพ่อคุณแม่หลานๆฟังคลิปนี้แล้วอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะครับย้ำว่า หนึ่ง ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้เงินก้อนนี้ไปด้วยนะครับไม่ได้ได้เท่ากันหกร้อยบาทแต่ลิมิตสูงสุดคือหกร้อยบาทต่ำสุดหนึ่งร้อยบาทแยกตามจำนวนวันเดือนปีเกิดนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ